เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นี่เจ้า โอ้ เจ๊มา เจ๊เจ้าของร้านมาพอดีเลยครับ นี่พี่น้อง มาแพ็คคู่ แพ็คคู่ครับ กับหลานสาวคนสวยใช่ไหม เออ แพ็คคู่ นี่ เสี่ยเชนทุเรียน นี่เจ้าของร้านทุเรียน พี่น้อง นี่แหละ เสี่ยเชนทุเรียน ขายดีครับร้านนี้ ขายจนเบิดเหรอ เออ ขายดี เช้ามานี่ ขายเบิดเหรอ พี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะเด้อ แวะมาอุดหนุนกันครับ เชนทุเรียนเส้นสุขุมวิทพัทยาใต้นะครับ โอ้ คุณ สต็อกเก็บทุเรียน นี่ครับ มีสวนทุเรียนด้วยครับ อยู่ไอ้ศรีสะเกษเด้อครับ 50 ไร่สวนทุเรียน ศรีสะเกษสวนเอง ทุเรียนภูเขาไฟ นี่เจ้าของร้านเด้อ